Hello สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ Mr. Morgan มาอยู่ที่นี่ครับ บ้านศิลปะหาดใหญ่ครับ เป็นโรงเรียนสอนศิลปะ และที่นี่ครับผมได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ที่ มีความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญนาน แล้วก็อยู่กับวงการศิลปะมายาวนานเลยทีเดียวครับ ก็คือท่านอาจารย์มณีรัตน์ ศรีคำภาครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ งานศิลปะเนี่ยมันต้องมีความทุ่มเทตั้งใจมากทีเดียวก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นี้ครับว่าอาจารย์เนี่ยจบมาทางด้านศิลปะโดยตรงไหมครับ
จบมาออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ออกแบบนิเทศศิลป์บ้านสมเด็จ
ครับ
ก็จะมีหลากหลาย
คือเรียนหลายอย่าง
หลายอย่างใน
ศิลปะหลายแขนง
ใช่หลายแขนง
แต่เราเลือกที่ทำงานด้านนี้
ตอนแรกก็อาจจะเป็นงานอดิเรกตอนที่จบใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็มา ย้ายมาอยู่หาดใหญ่
ครับ
ก็อาจจะมี เริ่มต้นก็อาจารย์สุบินทำร้านกรอบรูป
ครับ
ทำเปิดร้านป้ายโฆษณาอะไรพวกนั้นนะคะแต่ยังไม่ยิงโดยตรงเหมือนการวาดรูป
อ๋อ ยังไม่ได้จบมาแล้ววาดรูปเลย
ใช่ใช่ใช่
ทำคือธุรกิจแต่ว่าก็เกี่ยวข้องกับศิลปะอยู่
ใช่ยังเริ่มต้นด้วยศิลปะใช่ทำกรอบรูปมาเปิดสอนด้วยค่ะเปิดสอน
นะกรอบรูป อืม อ๋อ
เราก็ต้องเริ่มจริงจังกับการต้องทำงานศิลปะแหละเพราะว่าเรา
ควบคู่กันไป
ใช่เพราะเราต้องสอนด้วย
สอนด้วย
อ่าใช่ใช่สอนด้วยทำงานใช่มีเวลาเยอะอยู่แล้วไอ้เรื่องมีเวลาเยอะแต่แล้วแต่ว่า
ทำงานด้วยก็มีเวลา <laughs> จะใช้ยังไง
<laughs> จะทำ อะไรที่ว่ามันได้ใช้ประโยชน์กับ
อื
สิ่งที่เรา
ม
เรียนมาด้วยแล้วก็เอาไปใช้งานได้ด้วยโดยที่ใช้เวลาว่างตรงที่ว่าเราว่างมาอยู่นี่คือมันไม่ได้ทำงานประจำมันเป็นอาชีพอิสระอิสระแล้วเรามีเวลามันเยอะ
อื มอิสระ ก็ขายได้ด้วย
ก็ตอนนั้นยังขายไม่ได้ค่ะ
ยังไม่มีใครซื้อเรา
ยังไม่มีใคร
<laughs> เราเพิ่งวาดอะเนาะเออใช่
เราเพิ่งวาดแล้วเราก็เป็นแบบเราทำงานเป็นสีน้ำค่ะมันจะสมัยก่อนที่เรานั่นก็จะเป็น
อื ม
ภาพสีน้ำสีน้ำก็จะเป็นพวกประเภทดอกไม้หุ่นนิ่งอะไรพวกนี้ค่ะ
เราถนัดด้านนั้นนะฮะ
ผู้หญิงอะค่ะก็คือว่าว่าอะไรใกล้ๆตัวหรือว่าอะไรที่เห็นความสวยความงามออกมาก็จะเป็นพวกดอกไม้หุ่นนิ่งอะไรพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยมา
ครับ ส่วนใหญ่เป็นงานสีน้ำ
ใช่ค่ะแต่ก่อนนานสีน้ำไม่เคยจับสีอะคริลิกเลย
อ๋อคือ
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่มุ่งไปทางแต่ว่าสีน้ำมัน
ครับ
เราเป็นแม่บ้านด้วยมันไม่ใช่จบมาเป็นศิลปินโดยตรงไม่ได้จบมาเพื่อที่มาเป็นศิลปินมาทำงานศิลปะ
ครับ อืม
เราก็ทำงานแม่บ้านแล้วก็มาวาดรูปเวลาว่างจากการทำงานใช่ไหมคะ
อืม
ที่มันไวอะไรที่มันสะดวกก็คือสีน้ำ
มือหนึ่งทำกับข้าวมือหนึ่งวาดสีน้ำนะ
จะประมาณนั้น <laughs> มันยังไม่พบตัวตนของเราหรือว่ามันเอ๊ะ
<laughs>
พอมองปุ๊บว่าเป็น
มณีรัตน์
ของมณีรัตน์มันไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่
ยังไม่
ยังไม่ใช่อ่ะยังไม่ใช่
สีน้ำแล้ววาดไปแล้วก็ยังมองหาตอนนั้นเราคิดเอายังไงดีนะจะวาดสีน้ำต่อไปไหม
อืม อืมอืมใช่ใช่ อืม อ่าฮะ
หรือว่า
แต่ที่
จะต้องเปลี่ยนแนว
ใช่ใช่ตอนที่วาดก็คือ แต่ก่อนนั้นคุณสุบินเขาวาดทุกวัน วาดทุกวันบ้าพลัง
อ๋อว่างอะ
เขาว่างเขาวาด
วาดทุกวันวาดสีน้ำเหรอ
เขาวาดวาดจนใช่ใช่เขาวาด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 
วาดจนสีหมดอะนะ
ใช่สีหมดกระดาษหมด
<laughs>
แต่ว่าเราเห็นทุกวันเนี่ย
อืม
เห็นทุกวันเราเอ้ยเราก็ต้อง อยากจะทำบ้างอยากอะไรเงี้ยอยากทำ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าอยากจะอะไรหรอกแต่ว่าเวลาว่างมันมีเยอะแล้วเขาวาดแล้วเรามานั่งดูเฉยๆมันไม่ได้มันไม่ได้แล้ว
เราก็เรียนมา อืม เราก็เรียนมาใช่ไหม
ใช่เราเรียนมาด้วยกัน
อืมตอนนั้นเราถือว่าเป็นศิลปินเลยไหมครับที่ว่ามีเริ่มมีตัวตนแบบว่ามณีรัตน์มีผลงานสีน้ำอะไรเงี้ย
งานแนวนี้ ยังอะยังไม่มีตัวตนวันนั้นเป็นผู้ติดตามเขาอยู่เป็นผู้ติดตามศิลปิน <laughs> ถ้าสมมติเขาเชิญ
อืม อืมมีความ ทุ่มเทมาหลายปี
เขาเชิญมาก็เชิญอาจารย์สุบินใช่ไหมเราก็ไปเป็นผู้ติดตาม <laughs> ได้ไปแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรก็ไปในนามผู้ติดตาม
ก็ได้ไปด้วย อื ม คุณผู้ชมครับหลังจากที่อาจารย์มณีรัตน์เป็นผู้ติดตามศิลปินอยู่มาพักหนึ่งก็เริ่มที่จะมีงานเป็นของตัวเองวาดรูป นี่ฮะ วาดผ้าถุงเหมือนผ้าปาเต๊ะนะครับคือทางใต้เนี่ยนี่อันนี้เป็นรูปที่อาจารย์วาด
ใช่เป็นรูปแรกที่เกิดแรงบันดาลใจในการวาดแล้วก็วาดรูปแรกนะ
พลิกผันยังไงครับอาจารย์กลายมาเป็นสีอะคริลิกในยุคปัจจุบันเนี่ย
กลุ่มลูกค้าเราหรือว่า collector ของเรามันอยู่ที่มาเล
ครับ
สิงคโปร์อะไรเงี้ย
ตอนนั้นเราวาดมาเราเริ่ม มีคนสนใจซื้องานของเรา
ครั้งแรกที่เราจัดงานดูโอใช่ไหมงานดูโอเนี่ยคนที่มาให้กำลังใจก็คือ
ครับ
เฮงเยาลินเฮงเยาลินเป็นศิลปินมาเล
ครับ อืม
ท่านมาแล้วก็มาก็เชิญมางานเนี้ย
ครับ
งานแสดงคู่เสร็จแล้วก็มาเห็นรูปนี้รูปที่ว่าบอกครั้งแรกอะค่ะรูปที่ว่าครั้งแรกก็บอกว่าเอาโอ้โดนเลยอะไรเงี้ยแกชอบเฮงชอบเฮงชอบเฮง
ครับ ครับ อื ม
เฮง เอาเฮงเอานี้อะไรเงี้ย
อืม
แกบอกว่าแกชอบเฮงซื้อเฮงซื้อก็พูดภาษาไทยบ้างพูดภาษานั้น
ครับ ครับครับ
นั่นเราก็เอาจริงเหรอลุงเฮงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแกบอกว่าเออดีดีทำเยอะๆ
อืม
แกบอกดีดีทำเยอะๆ
อืมทำเยอะ
ใช่ทำเยอะๆเนี่ยโอเคใช่เลยเนี่ยทำ
ๆเรากลับบ้านมาวาดใหญ่เลย
อันวันนี้แล้วทำเยอะๆเรากลับบ้านเรามาวาดเลย <laughs> ก็เนี่ยผู้ใหญ่เขาเป็น
<laughs>
ให้กำลังใจค่ะก็อาจจะเป็นเอ้ยเห็นไม่แล้วเห็นสุบินทำงานมานานอาจจะมาแล้วก็อาจจะซื้อให้กำลังใจเป็นการให้กำลังใจแต่ว่ากำลังใจ
ครับ อื ม
นั้นอะทำให้เรากลับมาสร้างสรรค์งาน
ตอนที่เรากลับมาวาดเป็นสีอะคริลิกหรือวาดสีน้ำครับตอนนั้น
ก็วาดสีน้ำค่ะวาดสีน้ำในงานชุดนี้ค่ะ
ครับ
คือทุกอย่างเป็นครั้งแรกหมดเลยค่ะก็คือเรางงว่าการเดินทางของเรามันเหมือนว่าเราทำจากงานดอกไม้งานหุ่นนิ่งจริงแต่การเดินทางกันมาทำงานชุดเนี้ย
ครับ
พอเริ่มชุด1 2 3เนี่ยเป็นพอดีช่วงนั้นเป็นทำงาน ทางมาเลเขาจะของานไป
แสดง
แสดงเพื่อการกุศล
ครับ
การกุศล1 2 3แล้วก็ มันมีแล้วก็4 5เนี่ยรูปเนี้ย
ครับ
5รูปเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาให้ตอนนั้นจำไม่ได้ว่า 10% หรือ 20% ให้ศิลปินใช่ให้ศิลปินแค่นั้นที่เหลือก็คือทำบุญหมดเลย
อ๋อถ้าเราขายได้ อ๋อ
ค่ะเราก็ขายได้หมด
ขายได้แล้วตอนนั้น
ก็รู้สึก
มีคนชอบ
ก็แค่ชอบแต่เรารู้สึกว่าคงเป็นงานการกุศลเขาคงซื้อเพราะว่าเขาอยากช่วยงาน
อืม อ๋อ
สมาคมนี้แค่นั้นเองเราคิดแค่นั้น
ครับ
ตอนนั้นใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บพอปีถัดมา
ครับ
เรา3คนเนี่ยเราของเล่มนี้ใช่ไหมคะเนี่ย3เล่มนี้
ครับ
แผ่นภาพนี้นะคะเรา3 คนก็คือมีตุ๊กแล้วก็พี่หมัดแล้วก็คุณสุบินไปแสดง3คนที่แกลเลอรี่
ครับ ครับ ครับ
ตอกย้ำงานของเราไปเอาไปคนละประมาณ10ชิ้น
ครับ
ค่ะเนี่ยงานชุดนี้ค่ะก็เป็นครั้งแรกอีกรูปครั้งแรกที่เราวาดสีอะคริลิกก็คือรูปนี้
อืม
สีอะคริลิกรูปนี้
อืม
ครั้งแรกสีอะคริลิกรูปนี้ก็คืองานชุดนี้มันก็ พอวันเปิดงานมันก็หมด
โอ้โหมีคนซื้อไปอีกแล้ว
ใช่มันก็เอ้ย เรามันยิ่งเซอร์ไพรส์กันไปอีกว่าเอ้ยเรามัน
อืมเอาแล้ว
มาจากไทยเป็นศิลปินแบบไม่มีชื่อเสียง no name หรือว่าอะไรที่ว่าแบบไปมาเลคนแบบว่าเขายอมรับขนาดนี้ไม่ยอมรับเราอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากสำหรับเรานะเราก็คิดว่า
อืมไม่รู้จักเรา ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจมาก
เขิมเลยค่ะจากแต่ก่อนนะถ้าสมมติขายรูปนึงได้จะวาดเพิ่มอีก 3-4 รูปประมาณนั้น
<laughs>
มันเป็นยากำลังที่เราให้อยากให้เราสร้างงานว่าเอ้ยมีคนชอบนะมันโดนนะมันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามันมีความสุขนะแต่ว่ามันอาจจะไม่นั่นแต่ว่าในทาง
เข้าใจเลย อืม มันมีความสุขมากเลย
กำลังใจ
จิตใจเราอะนะ
จิตใจในการเราต้องสร้างงาน มีเลย ตังซื้อสีมาทำโน่นนี่เฟรมอะไรเงี้ยมันอาจจะนั่นอ่ะ
ครับ เราก็ต้องคราวนี้เอาจริงจังฮะ
ก็จริงจังเริ่ม
กลับมาก็จริงจังเลย
อ้าวโหเริ่มไม่ทำอะไรแล้ววาดรูปอย่างเดียว
วาดรูปอย่างเดียวเลยนะฮะจุดประกายที่อยู่มาเป็นผ้าถุงนี้มันเกิดมาได้ยังไงฮะ
แม่มาจากขอนแก่นมาเยี่ยมตอนมีลูก
ครับ อืม
มาดูหลานมาอะไรท่านก็ ก่อนกลับเราก็ไม่รู้ว่า ท่านลืมผ้าถุงไว้หรือเปล่าหรือยังไงอันเนี้ย
อ
มันืก็เป็นจุดกำเนิดว่าเรา
ม
ปกติเราเป็นคนรุ่นใหม่นะไม่เคยหยิบผ้าถุงมาใส่อยู่แล้วไง
ครับ อ่าอ่า
คนสมัยนี้คือว่าอย่างเงี้ย ไม่นุ่งเด็กรุ่นใหม่อาจจะนุ่งผ้าถุงไม่เป็นเหมือนภาพนี้ที่สื่อว่าอาจจะเป็นแม่นุ่งให้ลูกหรือพี่นุ่งสอนน้องนุ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ่าใช่ครับ อ่าครับ
นั่นแหละก็คือ
แม่ทิ้งไว้เราก็ไปเห็น
เราไปเห็นแล้วก็ถ่ายทำหุ่นนิ่งมันก็เกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา
คือเราหยิบมาใส่
หยิบมาใส่แล้วก็
แล้วถ่ายรูปของเรา
เธอมาถ่ายรูปให้เราหน่อยดิอะไรเงี้ยถ่าย
อ๋อเป็นนางแบบเองว่างั้น
ไปนั่งไป
คราวนี้พอมาดูลวดลายต่างๆ สีของอาจารย์นี่มันเหมือนกับผ้าถุงจริงๆเลยผมเห็นครั้งแรกผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีลายแบบสีทองวิ่งไล่กันไปตามเป็นลวดลายต่างๆมันเหมือนมากอันนี้อาจารย์ต้องมานั่งแกะรายละเอียดให้เหมือนผ้าถุงผืนนั้นๆนะ
มันก็ไม่เชิงว่าต้องแกะแต่ว่ามันเป็นอิสระมากกว่าบางทีมันอาจจะมีดอกเล็กดอกใหญ่อะไรเงี้ยมันเป็นเสน่ห์ของมันบางทีไม่ต้องเป๊ะบางทีเป๊ะมันอาจจะแข็งอะไรเงี้ยค่ะเราก็เส้นมันก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างมันไม่ได้
โทนสีที่ใช้นี่ก็คือแบบเหมือนมากเลยเนี่ยสีเขียวแบบเนี้ยนะฮะสีออกแดงส้มๆอย่างเงี้ย
อืม มัน
มาจากผ้าถุงผืนนั้นจนถึงตอนนี้อาจารย์ก็มีผ้าถุงเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชม
อ่า อ่าอ่า
มีเสื้อลายลูกไม้ด้วยนะไม่ใช่แค่ผ้าถุงอย่างเดียวนะ
อ่า อ่าเดินช็อป
เนี่ยนะ มีภาพเยอะเลยนะฮะที่เกี่ยวกับผ้าถุงและการแต่งกายของ
อืม
หญิงสาวชาวใต้นะฮะผสมผสานระหว่างทาง อิสลามทางจีนนะฮะถ้าเรารู้จักชุดบ้าบายาหยาของภูเก็ตก็คล้ายๆกันนะฮะชุดผ้าปาเต๊ะอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ครับเวลาอาจารย์ว่าอาจารย์ สาธิตให้ผมดูหน่อยไหมอันนี้มันไม้อะไรอะเนี่ยอันเนี้ยเหล็ก
อันนี้ไว้แบบ เวลา
อ๋อไหนอาจารย์ลองนี่ภาพนี้ต้องใช้เวลานานไหมครับหนึ่งภาพที่
ใช้
จะวาดให้เสร็จเนี่ย
ขึ้นอยู่กับเวลาวันหนึ่งเราทำได้กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะมันขึ้นอยู่
ต้องไปทำอย่างอื่นด้วยว่างั้น
อ่าใช่ใช่อาจจะมีว่างบ้างเช็คเฟซบุ๊กบ้าง
อันนี้คือใช้เวลาหลักกับ Facebook กันนะอาจารย์
อ่าฮะ
<laughs> ในหนึ่งวันเนี่ยสมมติภาพนี้ถ้าเราวาดอาจารย์ทำนู่นทำนี่ไปด้วย
อ่า อ่า
ทำชีวิตของเราใช้ชีวิตด้วย
อ่า
กว่าจะเสร็จเนี่ยสักเดือนหนึ่งได้ไหม
ก็บางอาจจะไม่ถึงเดือนค่ะแต่ว่าอ่าใช่แต่ว่าเป็นคนที่ว่าทำงานไม่ปล่อยให้เวลาว่างมากอะเพราะว่า
ไม่ถึง
ส่วนมากก็จะทำ
งานของอาจารย์นี่เป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับถ้าสังเกตดูมีตัดเส้น
อืม อืม
อันนี้มันเป็นสีทองนะครับอาจารย์
เป็นสีทองมันเป็นเสน่ห์ของผ้าปาเต้ความอ่อนช้อยริมทองอะไรพวกเนี้ยมัน
อันนี้เป็นสีอะคริลิก
สีอะคริลิกค่ะสีอะคริลิก
สีอะคริลิกนี่มันผสมน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผสมน้ำแต่ว่ามันจะแห้งไวนะอย่างเนี้ยอย่างพวกมือพวกอะไรเงี้ย มันต้องผสมสี
เวลาเราวาดอย่างพวกไอ้สีทองทองเนี้ยเราใช้พู่กันหรือว่าเราใช้พวกกลวย
ใช้พู่กันไซส์เล็กอะไซส์เล็กค่ะไซส์เล็ก
โอ้ใช้พู่กันด้วยเหรอฮะคุณผู้ชมเนี่ยนะ ไม่ได้ใช้กลวยอะไรบีบนะ <laughs> อ๋อนี่ฮะ
ใช่ ใช่ใช่พู่กันไซส์เล็กค่ะ ในการทำงานอืม
คุณผู้ชมคิดดูสิครับว่ากว่าจะได้งานมาหนึ่งชิ้นเนี่ย
ใช่ใช่
ทุ่มเทพยายามมากขนาดไหนฮะ
ใช่ใช่
ผสมสีกันออกมา
สายตาไปไวมากนะสายตาไปไวมาก
ใช้เราใช้เยอะนะ
สายตาใช้เยอะอะใช้เยอะอย่างเงี้ยมันเพ่งมันอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดา
อื้อหือ เข้าใจเลยครับว่าคำว่า
อืม
งานศิลปะมันมีทรงคุณค่าอย่างนี้อาจารย์แล้วนี่อาจารย์มีการร่างแบบอะไรไว้ก่อนไหมครับ
อืม
มีปากกาดินสอลงไปก่อนไหมหรือว่าเราวาดไปเรื่อยๆของ
ใช่ ถ้าเป็นสีน้ำเราอาจจะร่างแล้วก็ บนกระดาษได้เลยแต่บางสีอะคริลิกเราอาจจะลงพื้นก่อนแล้วก็ลงมาร่างดอกทีหลังอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนว่าเราลงพื้นส้มๆไป
พื้นใช่ใช่อันนี้ก็คือขั้นตอนก็คือเราอาจจะเป็นร่างเป็นรูปร่างก่อนแล้วเสร็จปุ๊บลงสีเป็นพื้น
ครับ อื
สีส้มก่อน
ม
แล้วก็คัดเป็น ร่างเป็นดอก ด้วย สีขาวค่ะร่างเป็นดอกแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ลงทีละชั้นก็คือลงสีเขียวแล้วก็ทำเส้นสีเข้ม
สีเข้มขึ้นมาอ๋อ
เป็นเส้น ใช่ค่ะแล้วก็ตัดสีทอง
อืมนี่มันก็ต้องไล่มาเป็นทีละชั้นทีละชั้น
ใช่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 
คือต้องมีประสบการณ์และต้องวางแผนไว้ <laughs> ทีนี้เวลาเราทำงานอาจารย์วันนี้เราหยุดไปพรุ่งนี้กลับมาต่อนี้เราจะต่อติดเหรอครับอาจารย์
ก็ได้ค่ะได้สีอะคริลิกได้สีอะคริลิกสีน้ำได้
ได้นะ มันวาดทับอะไรได้เลยไหม
อันนี้ได้หมดเลย
โอ้โห
ได้มากได้แก้ได้เหมือนตรงเนี้ยถ้าสีเราลงใหม่ก็เหมือนจะลงใหม่หมดเลยผสมสีใหม่อะไรใหม่
นี่คือผ้าถุงที่คุณแม่ลืมไว้หรือตั้งใจก็ไม่รู้หรือดลบันดาลยังไงให้เกิดว่ามณีรัตน์อาจจะใช้ประโยชน์จากผืนนี้ <laughs> สุดท้ายได้มาเป็น แนวคิดเป็นไอเดียของอาจารย์มณีรัตน์ที่หยิบยกตรงนั้นขึ้นมาปัจจุบันนี้ถือว่า เห็นปุ๊บก็พอจะเฮ้ยนี่มันงานของศิลปินเอ็มมณีรัตน์เอ้ยเอ็มศรีคำภา
อืม สีคำค่ะ
อาจารย์ใช้ลายเซ็นว่าเอ็ม
เอ็มสีคำค่ะ
และก็นามสกุลนะครับ เป็นเอกลักษณ์ซึ่งผมเห็นหลายๆครั้งใน Facebook อ๋อนี่แน่นอนต้องเป็นของอาจารย์มณีรัตน์แน่นอน
อืม อืม
มีความสวยงามอย่างที่เราเห็นนะท่านผู้ชมเห็นนะภาพเหล่านี้ดูสิครับ มันดูแล้วมันเหมือนภาพปาเต๊ะมากเลยนะครับดูสิฮะ
อืม
ขั้นตอนการทำเนี่ยต้องนั่งอย่างนี้ อยู่อย่างนี้มีสมาธิ อยู่คนเดียววาดไป กว่าจะได้หนึ่งชิ้น งานแบบนี้คุณผู้ชมครับในการสะสมภาพในการขายภาพมีนักสะสม หรือว่าผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะเนี่ยเขาซื้อขายกัน เยอะมากนะครับในทั้งไทยและต่างประเทศปัจจุบันนี้เนี่ยศิลปินขายงาน ได้ราคาดีทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคนที่ค้นหาตัวเองเจอและคนที่มีผลงานเด่นชัดอย่างเช่นอาจารย์มณีรัตน์เนี่ยเราจะเห็นว่า มีสไตล์เป็นของตัวเองแล้ว นะครับมีสไตล์แล้วเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอาจารย์มณีรัตน์แน่แต่นี่คือเบื้องหลังของคนทำงานเห็นไหมครับกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นไม่ง่ายนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจ มีการทุ่มเท อาจารย์ครับนี่คืออาจารย์คิดว่าใช่อาจารย์หรือยังอันนี้คือตัวตนของอาจารย์หรือยังแนวทางเนี้ย
นักวาดภาพหรือว่าศิลปินที่ว่าอยู่ได้กับงานศิลปะมันเป็นแค่การเริ่มต้น แต่เป็นการเริ่มต้นที่ว่ามันบางคนทั้งชีวิตก็ไม่เจอ
อ๋อ อืม
ที่เป็นตัวตนของตัวเองแต่ว่าเราถือว่าอาจจะโชคดีในความที่ว่าเราอาจจะขยันได้ทำงานแล้วก็
ครับ
โอกาสที่ผู้ใหญ่ว่ามองแบบว่าเออมันใช่นะมี ครูหรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์ดูงานมาเยอะ แล้วมาบอกมาเห็นตรงที่เราทำจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เห็นเป็นภาพแรกใช่ไหม
อื ม
เขาก็พูดให้กำลังใจว่าวันนี้มันใช่ มันก็เลยเป็นแรงกระตุ้นให้เราได้ทำสิ่งนี้มาเป็นปัจจุบันวันนี้ที่มันเร็ว เร็วตรงนี้ว่าเราเพิ่งทำงานชุดนี้ประมาณ2-3 ปีก่อนที่โควิดจะเริ่มต้น
ครับ โอ้โห
แล้วมันเพิ่งมาชะงักการเดินทางของเรามันตรงช่วงโควิด
แค่นั้นเองก่อนหน้านี้อาจารย์เดินทางไปแสดงงานต่างประเทศไปขายงานต่างประเทศกันบ่อย
ใช่ค่ะใช่ อ่าฮะ
เพราะว่านักสะสมหรือผู้ชื่นชอบงานศิลปะเนี่ยต่างประเทศเขามีเยอะ
ก็ค่ะก็ส่วนมากก็ไปต่างประเทศก็เขาจัดแบบเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเขาก็จะเชิญมาเวียดนาม สิงคโปร์
มาเลเซียแถวนี้
มาเลเซียมีอยู่แล้ว แล้วก็อินโดอะไรเงี้ยแถวยุโรปอะไรก็มีฝรั่งเศสแล้วก็มาแต่ว่าบางทีด้วยภาวะ การเดินทางนู่นนี่นั่นบางทีความพร้อมอะไรต่างๆ
ครับ
มันอาจจะผลงานก่อนที่จะโควิดอะค่ะผลงานจะ
ครับ
ไปอยู่ที่มาเลตอนเนี้ยผลงานเป็น20 กว่าชิ้นนะคะกระจายไป
อยู่ที่มาเลเซีย
อยู่ที่มาเลประมาณ เกือบ15 ชิ้นอะอยู่ที่ทางแกลเลอรี่แล้วก็อยู่ที่อินโดอยู่ประมาณ 3 ชิ้นอยู่ที่
อืม ครับ
รียูเนียนฝรั่งเศสอีก ที่เพื่อนเอาไปก่อน ก่อนที่จะโควิดอะค่ะเราฝากไปก่อนแล้วเราคิดว่า
อืม อืม
เราจะตามไปแสดงอะไรเงี้ยมันจึงเป็นโควิดปุ๊บเราไปไม่ได้
ครับ อืมยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมครับ
อ่านั่นแหละ
ดูสิครับนี่เยอะแยะมากมายฮะที่อาจารย์มณีรัตน์ได้วาดไว้นะครับนี่เป็นเล่มเลยนะมีเยอะแยะเลยนะฮะแล้วงานศิลปะแบบนี้ชัดเจนนะเป็นเอกลักษณ์ ของตัวบุคคลนะฮะถ้าคุณเห็นลวดลายอย่างนี้คุณอาจจะอ๋อนี่อาจารย์มณีรัตน์คุณเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับมณีรัตน์ศรีคำภา นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับว่าเข้าไปอยู่ที่ดูที่ไหนดูผลงานยังไงบ้างคุยกับอาจารย์ได้เลยนะครับน้องๆหนูๆที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของศิลปะเข้าไปเลยเพราะอาจารย์ก็สอนศิลปะด้วยเช่นเดียวกันเด็กๆและเยาวชนที่สนใจนะครับและที่สำคัญอาจารย์ เขาได้รับรางวัล ศิลปินดีเด่นของจังหวัดสงขลาด้วยเมื่อปี 2560 นะครับไม่ธรรมดานะครับนี่คืออาจารย์มณีรัตน์ศรีคำภาผู้ที่ แม่ลืมผ้าถุงทิ้งไว้แล้วกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกคนนี้ได้สร้างสรรค์งาน สวยๆออกมาจนผมต้องตามมาถึงที่นี่บ้านศิลปะหาดใหญ่คุณผู้ชมครับน่าดีใจครับที่คนไทยก็ ค้นหาตัวตนเจอผ่านวัฒนธรรม ผ่านเรื่องเล่าผ่านวิถีชีวิตด้วยผ้าถุงของคุณแม่โอ้โหน่าดีใจครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ เสียสละเวลาเขียนผ้าถุงมานั่งคุยกับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมขอเวลาไปศึกษาเรื่องผ้าถุงเพิ่มเติมแล้ววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยครับว่าผ้าถุงเดินทางไปไหนบ้างในอนาคตเราจะได้ติดตามอาจารย์มณีรัตน์ไปอีกหลายๆประเทศด้วยวัฒนธรรม ของเรา ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย